สวัสดีค่ะ เล็กวริษฐานะคะ ตอนนี้นะคะ เล็กอยู่ปากซอยรามอินทรา 23 นี้เลยค่ะ วันนี้นะคะ เล็กจะพาเพื่อนๆไปดูที่ดินให้เช่าระยะยาวแปลงศักยภาพค่ะ ซึ่งอยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีลาดปลาเค้าค่ะ เพื่อนๆ เอาอย่างนี้ดีกว่า เราตามกันไปดูเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ในทำเลที่ดีมากๆเลยค่ะ อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีลาดปลาเค้าเพียง 30 เมตรนะคะ ส่วนถนนหน้าที่ดินถนนซอยรามอินทรา 23 นี้นะคะ สามารถไปยังถนนพหลโยธิน วัชรพล และก็สายไหมได้ด้วยค่ะ เป็นที่ที่ traffic ดีมากๆเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีเนื้อที่ 399 ตารางวา มีหน้ากว้างที่ดินติดถนนเมน 40 เมตร ลึก 40 เมตรค่ะ เป็นที่ดินรูปแปลงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งเป็นรูปแปลงที่นักพัฒนาหากันมากๆเลยนะคะ เพราะเมื่อเราจะนำไปพัฒนาอะไรก็แล้วแต่ มันจะไม่เหลือเศษของที่ดินเลยค่ะ แล้วที่ดินแปลงนี้นะคะทำเลดีมากๆเลยค่ะ อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีลาดปลาเค้าเพียง 30 เมตร และถนนสายรามอินทรา 23 นี้นะคะ สามารถไปยังถนนพหลโยธิน วัชรพล และก็สายไหมได้ด้วยค่ะ เป็นที่ที่ traffic ดีมากๆเลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ได้เห็นที่ดินแปลงศักยภาพแปลงนี้แล้ว ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ติดต่อเล็กที่เบอร์ 062-989-8915 นะคะ แล้วยังไงเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ